ความจริงของการมีชีวิต ในต่างแดนที่คนไทยในประเทศไทยไม่รู้ ใน EP นี้จะขอมาเล่า เริ่มต้นของเรื่องมันจะมาแบบไหนทำไมถึงอยากจะมาแชร์ แล้วก็อยากจะมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนที่กำลังคิดอยากจะมาและหลายๆคนที่กำลังมองเอ๊ะประเทศอิสราเอลเป็น target ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าอยากจะมาไหมหรือว่าเตรียมตัวจะมาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ฟังแล้วก็เอามาให้เรียนรู้ไปก่อนว่า มันมีอะไร มันมีสิ่งไหนมั่งเพื่อที่จะได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ EP นี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องว่าในประเทศอิสราเอลครูอามี่อยากจะพูดก่อนทำไมถึงยกเป็นประเทศอิสราเอลมาพูด เพราะว่าตัวครูอามี่จะอยู่ในประเทศอิสราเอลรู้ว่าขนบธรรมเนียมและกฎหมายข้อบังคับอะไรในประเทศอิสราเอลประเพณีของประเทศอิสราเอลมากกว่าประเทศอื่นนะคะ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อให้หลายๆคนที่กำลังคิดที่อยากจะมา แล้วก็กำลังคิด อยากจะมานะคะ ก็จะข้อมูลไปก่อนนะคะ แบ่งออกมาเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นวีซ่าตามสามี หรือก็มาแต่งงานแล้วก็มีชีวิตครอบครัวอยู่ในประเทศอิสราเอล แล้วกลุ่มที่2ก็คือเป็นวีซ่าของการทำงานในประเทศอิสราเอล ก็คือกลุ่มที่เป็นวีซ่าของการทำงานเนี่ยจะมี กลุ่มที่ทำงานในร้านอาหาร แล้วก็กลุ่มที่ทำงานในการเกษตรนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายในแต่ละพอร์ตของเขาไป ก็คือแต่ละกลุ่มของเขาไปรายย่อยอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้จะขอมาพูดถึงรวมๆก่อนว่า เกิดอะไรขึ้น พอ EP ต่อไปเดี๋ยวจะมาแยกย่อยเป็นส่วนๆหนึ่งว่าที่อิสราเอลมีอะไร แล้วทำไมต้องที่อิสราเอล แล้วอิสราเอลมีอะไรดีนะคะ เราจะมาเจาะลึกเข้าไปอีกใน ต่อจากนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเราคงไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมด เพียงแต่ว่าวันนี้มาเริ่มมาเกริ่นเรื่องให้ก่อนว่าต่อไปอ่ะจะมาเล่าเรื่อง อะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศอิสราเอล อะไรที่มันมีผลกระทบกับคนไทยที่มาอยู่ในประเทศอิสราเอล เพราะว่าอย่างน้อยคนที่จะมาจะได้รู้และจะได้เตรียมตัวได้แบบอย่างถูกต้องนะคะ ในกรณีที่คนที่จะมาวันนี้ขอยกตัวอย่าง เล็กๆน้อยก่อนว่าในกรณีที่มาในวีซ่าการแต่งงาน วีซ่าของการแต่งงานก็มันจะมี process ของมันก็คือมีขั้นในการที่ว่า คุณมาปีแรกเลยเนี่ยคุณจะได้สัญชาติเลยไหม ไม่ใช่ค่ะ คุณจะมี process ของเขาก็คือขั้นตอนนะคะ ก็คือคุณจะต้องมีวีซ่า คำว่าวีซ่าก็คือวีซ่าแต่งงานเนี่ยมันจะมี2ประเภทนะคะ ก็คือ1เป็นวีซ่าที่แต่งงานแบบถูกต้องแล้วมีกระดาษแต่งงานก็คือมีใบจดทะเบียน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเหมือน partner กันเป็น partner กันก็คือวีซ่าที่อยู่กันเหมือนชั้นผัวเมีย แต่ไม่ได้จดทะเบียนในด้านทางกฎหมาย อันนี้นะคะคือ2ประเภทในจุดตรงนี้ อยากจะให้เข้าใจก่อนว่า เอ๊ะทำไมบางคนมาแบบไม่ต้องแต่งงานทำไมเขาถึงได้สัญชาติ เอ๊ะทำไมบางคน จะต้องแต่งงานอย่างเดียวถึงจะ สามารถเดินเรื่องต่อได้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็คือจะมาแยกย่อยให้ฟังนะคะว่าวีซ่าแต่งงานกับวีซ่า partner น่ะมันแตกต่างกันตรงไหน แล้วขั้นตอนการเดินเรื่องขั้นตอนที่มันสามารถ จะอยู่ได้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตาม EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาแยกย่อยให้อีกทีหนึ่งนะคะ